สวัสดีค่ะ วันนี้มากับกล่องสุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้า 200 บาทของพิมรี่พายนั่นเองนะคะ อันนี้เพิ่งได้มาหมาดๆวันนี้เลยนะ เรายังไม่ได้แกะเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่า 200 บาทสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราจะได้นั้นน่ะได้อะไรบ้างนะคะ อันนี้ F มา 2 ชิ้น เขาน่าจะใส่มาในกล่องเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูดีกว่านะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ อันนี้นะคะ คือ F มาประมาณ 7-10 วันแล้วแหละ เขาก็ค่อยๆทยอยส่งนะเพราะคน F ที่แบบเป็นแบบหลายพันเป็นหมื่นอะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรนะจะได้อะไรนะคะ ทาดาสิ่งที่ได้นั้น นะคะโอ้โห สมใจมากเลย อันนี้คือแบบใครเห็นคลิปคือแบบว่าสมใจมากเลยนะคะโดยเฉพาะน้องที่สนิทกันจะรู้เลย <laughs> สมใจ โอ้ยเดี๋ยวนะหนักอะอะไรรู้วะเตารีดบางคนบอกว่ามึงไม่เคยมีเตารีดหรอมี แต่กำลังจะเปลี่ยนพอดีไงแล้วเราก็แบบว่า เอาวะกูจะลองลุ้นดูว่า200 บาทเครื่องใช้ไฟฟ้ากูต้องได้เตารีดบ้างแหละ คือมันต้องอยู่ในแบบ คือเจ้าต้องมีเยอะอะในรางวัลแต่ได้จริงๆด้วย เตารีดของฟิลิปนะคะ ก็จะเป็นรุ่นแบบโบราณปะไม่รู้สิก็มีความมีหนักนิดนึงนะคะ ก็อ่ะอันนี้รีดผ้าเรียบเพราะว่ามีน้ำหนักนะคะอ่ะหนึ่งชิ้นผ่านไปเนาะเรา F มาทั้งหมด2ชิ้น อ่ะอีกชิ้นหนึ่งทาดาคืออะไร มีความแกะแล้วโอ้เป็นเครื่องปั่น <laughs> เป็นเครื่องปั่นอเนกประสงค์หรือเปล่านะคะ ก็จะเป็น เครื่องปั่นแบบนี้แหละนะคะ ปั่นหมูปั่นไก่จะปั่นอะไรก็ปั่นนะคะ ก็ในราคา 200 บาท นะคะ ถามว่าคุ้มไหมเราว่ามันน่าจะแบบว่ากำลังดีแหละนะคะ ก็คือ ถามว่าดีใจไหมที่ได้มา คือตรงใจมากเลยเรื่องเตารีดนะคะ เพราะว่ากำลังอยากได้อยู่แต่ว่าสุ่มเล่นๆแล้วแบบเป๊ะมากนะคะ เหมือนรู้อะเอาจริงนะคะ แล้วก็สำหรับเครื่องปั่นก็โอเคเลยนะคะ ตัวรุ่นนี้ก็เข้าขายที่ประมาณ200กว่าบาท300แหละนะคะ ก็โอเคนะสำหรับกล่องสุ่มพิมรี่พาย200 บาทเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็ใครที่แบบว่า อยากลองนะคะ ก็เดี๋ยวเขามีแบบแคมเปญหน้าก็ลอง F ดูแล้วกันนะคะ ก็ถือว่าของคุณพิมรี่พายนะคะ กล่องสุ่ม200 บาทถือว่าดีนะคะถ้าเกิดคะแนนเต็ม 5 นะคะ ก็ให้ไปเลยที่ 4 นะคะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็คือแบบทำแบบสั้นๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ